สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีล้างคาบูวาโบนะครับ ตัวนี้คือวาโบทุกรุ่นนะครับ จะมีขั้นตอนการล้างแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตัวนี้ผมถอดออกหมดแล้วนะครับ ก็เลย ชิ้นนี้จะเป็นชุดฝาครอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝา ทางลมเข้านะครับ ผ้าปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรเกนรองฝานะครับ ตัวนี้เป็นชุดเก่านะครับ ถอดออกให้หมดนะครับ ตัวนี้คือ อชุดซ่อมนะครับ แล้วก็พวกน็อตพวกอันนี้ล้างหมดแล้วนะครับ แยกชิ้นออกหมดแล้ว เป่าเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ตัวนี้ก็มาก็จะได้เอาเข็มมาประกอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเข็มตั้งรอบเดินเบานะครับ หมุนเข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าไปมันสนิทให้มันจำเลยนะครับ ให้มันสุดเกลียวเลย ตัวนี้เป็นเข็มตั้งรอบเดินเบานะครับ อันที่สองคือเข็มน้ำมันนะครับ หรือว่าเข็มไฮนะครับ ก็หมุนเข้าไปให้มันจำนะครับ หรือเรียกอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ เข็มน้ำมันนะครับ หมุนเข้าไปให้มันจำเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นตรงรุ่นของปาโบ ของสกายหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ จะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ชุดซ่อมทางร้านมีขายนะครับ ราคาก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับ เดี๋ยวชุดซ่อมจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดู ตอนนี้แยกน็อตแยกอะไรไว้ให้เป็นที่เป็นทางก่อนนะครับ ชุดใครชุดมันจะได้ง่ายต่อการประกอบ แล้วก็ชุดซ่อมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในตรงนี้นะครับ ก็จะมีนมหนูนะครับ ปิดเปิดน้ำมันทั้งเข็มสั้นและเข็มยาวนะครับ ใช้ได้กับวาโบทุกรุ่นนะครับ มันจะเป็นเข็มสั้นกับเข็มยาวนะครับ แต่แต่ชุดของสกายจะเป็นเข็มสั้นนะครับ เลือกเอาเลยครับ เราต้องก็เลือกเอาเป็นเข็มสั้นนะครับ ตัวนี้ มันจะมาในชุดซ่อมนะครับ จะมีเข็มสั้นกับเข็มยาวมาเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ประกอบนะครับ เอาเข็มสั้น เอาเข็มลงไปก่อนนะครับ นมหนูครับ แล้วก็เอาชุดกระเดืองนะครับ กับชุดล็อกกระเดือง ประกอบเข้าไปนะครับ จะมีสปริงตัวหนึ่งอย่าลืมนะครับ สปริงตัวนี้ครับสำคัญนะครับ ถ้าไม่มีสปริงมันก็ไม่เด้ง เปิดน้ำมันให้นะครับ เปิดปิดน้ำมันให้ ก็ประกอบตามรูปเลยครับ นี่ครับ ก็เอาสลักไปล็อกกับตัวนมหนูนะครับ แล้วก็เอามือกดฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่ง เอาไว้ล็อกตัว เหล็ก ดันนมหนูตัวนี้นะครับ เราก็ใช
เปิดแอร์เปิดแอร์
้ ใช้ไขควงเล็กๆนะครับ เอาไว้
เอาไว้ไหนครับ
หมุนให้มันแน่น ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ล็อกให้แน่นเลย
โอเคครับ
พอล็อกแน่นแล้วก็มาตั้งนะครับว่า
ตั้งยังไงครับ
ตั้งไอ้กระเดื่องตัวนี้ให้น้ำมันเปิดปิด ให้มันพอดีนะครับ อย่าให้มันสูงมาก หรือว่าอย่าให้มันต่ำเกินไป ครับ เสร็จแล้วชุดนี้ก็ชุดต่อไปก็จะเป็น ผ้าปั๊มนะครับ ปั๊ม ปั๊มไว้ล็อกล็อกกับตัว เปิดปิดน้ำมันนะครับ เราต้องใส่ตัวผ้าก่อนนะครับ ผ้าก็จะมีตัวโปรเกนรอง กันรั่วนะครับ ก็ประกบฝาแบบนี้นะครับ ประกบฝาเข้าไป ทีนี้ก็ใส่โปรเกนกันนะครับ โปรเกนผ้าไอใส่ผ้าปั๊มเข้าไปก่อน ผ้าปั๊มมันก็จะมีล็อกนะครับ มันก็จะมีล็อกสลักไอ้ล็อก ตรงมุมนะครับ ให้มันตรงล็อกนะครับ ตัวนี้ตั้ง กระเดื่องเปิดปิดน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัว ล็อกของผ้าปั๊มนะครับ เกี่ยวเข้าไป เกี่ยวเข้าไปนะครับ เกี่ยวเข้าไปแล้วแล้วก็เอาจัดให้มันเข้ารูป ให้มันตรงตามมาร์กนะครับ นี่ ระวังนะครับ อย่าเอาโปรเกนตัวนี้นะครับ ใส่ก่อนนะครับ มันจะทำให้น้ำมันเปิดไม่หยุดนะครับ พอใส่ผ้าปั๊มไปก็เอาโปรเกนกันรั่วนะครับ ประทับ ประกบเข้า แล้วก็ฝา กดน้ำมันนะครับ ประกบให้มันตรงล็อก นะครับ แล้วก็ยึดน็อตสี่ตัว ขั้นตอนนี้ก็ยึดให้มันแน่นเลยนะครับ น็อตสองฝั่งสี่ตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นน็อตตัวที่ใส่อยู่นี้จะเป็นน็อต ชุดเล็กนะครับ ก็หมุนให้มันสนิททั้งสี่นะครับ เบรกอ่ะ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็น ฝั่งทาง ฝั่งทางน้ำมันเข้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็จะมีแผ่น กรองเศษ น้ำมันนะครับ กรองฝุ่น แล้วก็เอาชุดใหม่เข้าไปประกบก่อน แล้วก็เอาไขควง จิ้ม จัดให้มัน ลงไปในร่องนะครับ อย่าให้มันมี รู เศษน้ำมันผ่านนะครับ เศษละอองเศษฝุ่นผ่านนะครับ ต้องจัดให้มัน ชิดเลยนะครับ เป็นวงกลม พอจัดแล้วนะครับ จะมีผ้าปั๊ม อ่าไม่ใช่ผ้า เป็นผ้า อ่าสำหรับ ปิดเปิดน้ำมันนะครับ มันจะมีสองชุดนะครับ เอาชุดที่มันมีรู อ่ารูเดียวนะครับ ไอ้ไม่ไม่เอาชุดที่ไม่ไม่ไม่มีรูนะครับนี่นะครับ ตรงผมที่ให้สังเกตดูนะครับ อ่าตรงนี้จะมีรู ตรงนี้จะไม่มีนะครับ อีกแผ่นหนึ่งจะไม่มีนะครับ เอาแผ่นที่ไม่มีรูนะครับ เอาแผ่นรูออกนะครับ เลือกเอาแผ่นที่ไม่มีรูนะครับ ทำไมผมถึงให้เลือกเอาตัวนี้นะครับ ถ้าใส่แผ่นที่มีรูแล้ว น้ำมันมันจะรั่วออก มันจะไม่ปิดนะครับ ก็ ประกบใส่ให้มันถูกด้านมันนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆไม่รู้ด้านมันก็เอาลองเอาฝามาประกบก่อนก็ได้นะครับ ฝาจะมีอ่า อ่า mark ล็อกอยู่นะครับ ถ้ามันเข้าไม่ไม่ไม่ตรงหรือว่าไม่เข้ารูป ของ mark มันมันก็ประกบไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ก็ใส่เป็นผ้าปิดน้ำมันแล้วนะครับ นี่ถ้าใส่ไม่ตรงมันก็ไม่เข้านะครับ
ไม่เท่าหรอก
แล้วก็ทดสอบเอา อ่าโปรแกรม ประกบเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงนะครับ การใส่ตรงนี้ก็ประกบนะครับ ลองดูนะครับ ประกบใส่กับฝาก่อน แล้วก็ mark มันอยู่ตรงไหน นะครับ ถ้า mark มันตรงแล้วก็ประกบใส่กับตัวชุดคาบูได้เลยนะครับ นี่นะครับ mark จะมีสอง mark ครับ นี่มันจะตรงแบบนี้นะครับ สังเกตดูดีๆ ไม่ยากนะครับ ลองประกอบล้างดู แล้วก็เปลี่ยนเองนะครับ นี่นะครับ พอได้แล้วก็ประกบเข้า มันจะตรงล็อกพอดีนะครับ แล้วก็มือกดไว้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตสี่ตัว เหมือนเดิม หมุนให้มันสนิทนะครับ ถ้าหมุนไม่สนิทแล้วหรือว่าลืมหมุนนะครับ มันจะมี อากาศเข้าไปในชุดคาบูแล้วทำให้ รอบไม่นิ่ง รอบจูนไม่ได้นะครับ เคยมีนะครับ ใส่เข้าไปแล้วน็อตหายก็มีนะครับ ต้องหาน็อตมาใส่ให้มันครบสี่ตัวนะครับ ไม่งั้นอากาศเข้าได้แล้วจูนไม่ได้นะครับ นี่พอเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ โอเคครับ พอประกอบเสร็จแล้วก็เอาตัวปากคาบูประกบเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จบการ ประกอบนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็เสร็จประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ